ครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับที่เห็นอยู่เป็นรอกมือสองครับเป็นของ DAIWA Caldia 2005 ครับ ก็ spool เป็นโลหะครับ body น่าจะเป็นกราไฟต์นะครับน้ำหนักเบา ผลิต Make in China ครับ ขนาดก็ประมาณเบอร์ 2005 ครับ 2,000 ถึง 2,500 ครับ สภาพก็ ยังใช้งานได้ตามปกติครับก็ริ้วรอยก็ตามที่เห็นเลยครับ ข้างในนี่เลอะคราบน้ำมันหน่อยนะครับ สามารถเช็ดล้างออกได้ครับ สภาพภายนอกก็ประมาณนี้ครับ ก็ การทำงานก็หมุนเดินหน้า ลื่นเลยครับ การหมุนกลับทำงานปกตินะครับ มีสวิตช์หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ ต่อไปสปริงหน้ารอกครับ แข็งแรงเด้งดีครับเปิดปิดได้นะครับ ลวดกว้านสาย เส้นใหญ่กว่าปกตินะครับใหญ่กว่ารอก ขนาดเดียวกันขนาดทั่วไปครับ ต่อไปก็คลิกเสียงดังดีครับ นี่ครับขนาดใส่สายนะ นี่ครับ PE 1.5 ได้200 เมตร นี่ครับตามที่เห็นเลยนะ ส่วนระบบเบรกก็แน่นอยู่แน่นอนครับ เดี๋ยวดูข้างในนะ ข้างในนี้เป็นแกน2ชั้น เดี๋ยวนะผมเปิดให้ดูครับ ฝาเป็นแบบนี้ครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ สปูลขอบกลมสวยครับ นี่ครับเป็นแกน2ชั้น ข้างในนี้เขียนว่าอะไร ข้างในเลอะคราบน้ำมันหน่อยนะครับ เอาไปเช็ดไปล้างเอาหน่อยนะ ใครได้ไป ก็ใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดใน Lazada หรือ Shopee ได้เลยครับ มีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับ สนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ